สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ ทุกท่าน ครับสำหรับวันนี้ก็ ถือฤกษ์งามยามดีนะครับ ได้ติดตามเลขมงคล เทือกเขาภูตากมองครับ เลขมงคลลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 4 เมษายนพ.ศ. 2565 นะครับสำหรับ แฟนคลับ FC สายตรงวันนี้ที่รอคอย แล้วก็ เดินทางลงมาแล้วครับทุลักทุเลนะกว่าจะได้เลขมงคล ก็ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ท่านที่ชื่นชอบในการนำตัวเลขของเราไปแสวงโชคนะครับ ก็ คิดว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ แล้วก็ สำหรับเลขมงคลของเรานั้นก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย กว่าจะได้มานั้นก็ แสนยากลำบาก มันก็ไม่ง่ายอย่างที่หลายท่านคิด นั้นเราจะต้อง ทำเพื่อให้แฟนคลับ FC มีโชคมีลาภ ไปปังๆ ไม่ว่าจะเป็นเลข มงคลรัฐบาล หรือจะเป็นเลขมงคลลาวพัฒนานะครับ <coughs> ตามที่เรา รับปากกัน สำหรับ <coughs> วันนี้ก็ เดินทางมาทุลักทุเลนะครับ หลังจาก ทำบุญ ตักบาตรเสร็จนะครับ ก็ คิดว่าจะ ความหนาวเหน็บยังจะ ปกคลุมอยู่นะครับ ก็ได้เดินทางขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย ท้ายก็วันนี้มีแดดนะครับ คาดว่าจะ หมด ฤดูกาลหนาว ป่าเขาก็ยังสมบูรณ์นะครับ ส่วนความปังนะครับ ค่ำคืนนี้ ก็ทางอาจารย์ก็ ให้เร่ง ทำบุญ เน้นไปที่บุญ แฟนคลับ FC ที่ ยังไม่ได้ทำบุญหรือไม่มีเวลาหรือติดภารกิจอื่นนะครับ ก็ เข้ามาร่วมกดไลค์กดแชร์ ช่องบ่าวฟ้ากกตูมนะครับส่วนผลบุญท่านก็จะเกิด นั้นก่อนที่จะไป แสวงโชคในค่ำคืนนี้นะครับ ก็มี โชคลาภแน่นอน อันนั้นธรรมชาตินะครับ อยู่บนเขา คนที่ออกหวย ก็อยู่ที่กรุงเทพ อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา อาจารย์ที่ ให้หวยเนี่ยอยู่บนเขา เข้ามาที่ละ 4-5 งวดติดนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ก็ ขอให้มีความปัง ของเลขมงคลของเรานี้ให้ ตลอดไป ก็ใกล้จะถึงฝั่งนะครับ เดินทางมา กึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ของเทือกเขา เหนื่อยไหมเหนื่อยครับ แต่เพื่อให้ได้มาซึ่งเลขมงคล เพื่อให้แฟนคลับ FC นะครับมีโชคมีลาภ เราก็ต้องไป อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ นี่เราก็ เดินทางลงไปนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้ว นะครับนี่ก็ห่างจาก ที่เรายืนอยู่ ขึ้นไปอีกประมาณ 600-700 เมตรนะครับถึง ดินแดนแห่งเลขมงคลนะครับเทือกเขาภูตากมอง แฟนคลับ FC นะครับ ท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวชม มา ดูบรรยากาศธรรมชาติของเทือกเขานะครับก็ ยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ ลงมา ถึงครึ่งทางนะครับเดี๋ยวเราจะลงไป ถนนแล้วก็จะ นำเลขมงคล แจกแฟนคลับ FC นะครับส่งถึงบ้าน ครับวันนี้ ไหนๆเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ขอให้สบายใจนะครับสายตรง ถึงรัฐบาลนะครับจะเข้ามาแค่ ตัวเด่นนะครับ ส่วนตัววางเราก็ หลุดไปนะครับเราก็ยอมรับว่าหลุดไปนะอาจารย์ท่านก็บอกแล้วว่า เลขมงคลที่จะได้เข้ามา แบบ ตัววางนะครับ2 ตัว 3 ตัวนั้น เข้ามาได้ถึง 4-5 งวด 6 งวดนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับ อันในงวดที่ 7นะครับตัววางเราก็หลุด ตัวเด่นเราก็ยังเข้ามานะครับ ทั้ง 8 ทั้ง 6ครับนี่คือบรรยากาศเทือกเขา ภูตากมองนะครับ ก็ธรรมชาติ ขนาดแท้นะครับมีแต่ป่าเขา เดี๋ยวเราจะลงไปนะครับถึงที่พักแล้วก็เราจะจัด ส่งถึงบ้านนะครับสำหรับ FC สายตรง ครับเลขมงคลของเรา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ ช่องบ่าวฟ้ากกตูมนะครับเลขมงคลปังๆนะครับ แล้วเราจะลงไปนะครับ ที่บ้านพักของเรานะครับ หลังจากเสร็จภารกิจแล้วเราก็จะลงคลิป ให้กับแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องของเรา ครับเจอกันนะครับ วันนี้ มีเด็ดนะครับ วันนี้มีโชคลาภนะครับ วันที่ 4 เมษายนพ.ศ. 2565 นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางลงไปข้างล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับทีมงานช่องบ่าวฟ้ากกตูมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดี